มาวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนขอบคุณอสมขอบคุณจิตอาสาขอบคุณผู้บริจาคขอบคุณต่างๆเห็นเห็นช่วยกันเยอะแยะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะจ๊ะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันแล้วก็ประสานงานกันให้ดีนะ คือให้มันต่อเนื่องกันเนาะ เดี๋ยวทางของเราอาจจะดีแล้วก็ต้องคุยกันต่อไปเป็นไงมันจะมีการปัญหาความขัดแย้งอะไรกันเนาะ ก็ทำให้ตัวเองเข้าใจอะนะมันจะวางกระสอบกันยังไงเหตุผลทำไมถึงวางตรงนี้ตรงโน้นนะเพราะมันมันจะมีผลกระทบคนอื่นด้วยใช่ไหม วันนี้ต้องลดลดลด pressure ตรงนี้ลงให้ได้แค่นั้นเองนะมีอะไรก็ประสานทหารทางผมแล้วกันเนาะ
นะครับจะท่านได้คำแนะนำนะครับจากเจ้าที่ของเรา
นะครับในส่วนอำเภอบ้านฉาง อำเภอเมืองและอำเภอแกลง ในส่วนของพื้นที่ที่ประสบภัยในครั้งนี้ก็อยู่ในส่วนของอำเภอเมือง รถโดยสารรวมสี่คันรถครัวสนามสองคันรถพยาบาลสองคันเรือพายพลาสติกสิบลำชุดฝนเนี่ยตกมากผิดปกตินะครับในแต่ละปีที่ผ่านมาปีนี้จะเป็นปีที่จำนวนฝนตกหนักและก็ต่อเนื่องมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตกหนักสะสม ที่อำเภอแกลงโดยเฉพาะตำบลบ้านนาโดยทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่งได้รับการร้องขอจากจังหวัดนะครับในการที่นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือฝ่ายในวันที่สิบหนึ่งนะครับเราก็เริ่มทำการผลักดันน้ำ นะครับในส่วนการแก้ปัญหาน้ำจนกระทั่งณปัจจุบันวันนี้ในภาพรวมของตำบลบ้านนาอำเภอแกลงนี่ก็จะอยู่ในเหตุการณ์ที่ภาวะปกติเพียงแต่ว่ามีน้ำท่วมขังอยู่บ้างส่วนในภาพของการช่วยเหลือประชาชนนะครับเราก็จะมีการดำเนินการที่ นำทหารกำลังพลเนี่ยบรรจุ บรรจุถุงทราย นะครับก็จะเป็นหน้าที่ขนส่งนะครับแล้วก็ครัวสนามก็จะประกอบอาหาร
มาในฐานะที่มาดู ตามหน้าที่แต่ความรับผิดชอบ ผมผ่านมาทั้งหมดในหลายๆปีที่ผ่านมาปัญหามันก็มีอยู่ที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องเดือดร้อนสองพื้นที่เขตเมืองใช่ไหมพื้นที่เศรษฐกิจใช่ไหมโรงพยาบาลทางสถานที่ราชการที่ต้องคนมาติดต่อปัญหาเรื่องการจราจรปัญหาเรื่องการ อะไรเตรียมพื้นที่อพยพพักพิงแล้วก็ การดูแลบ้านช่องที่เขาจะต้องทิ้งออกมาอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เราเจอมาแล้วนะเตรียมการหมดแล้วนะเออ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณไปถึงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาเองมาวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนขอบคุณอสมขอบคุณจิตอาสาขอบคุณผู้บริจาคขอบคุณต่างๆเดี๋ยวเห็นเห็นช่วยกันเยอะแยะ นี่แหละคือประเทศไทยของเรานะคนเดือดร้อนต้องมาช่วยกันทำกุศลด้วยกันใช่ไหม แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจซึ่งกันและกัน
สองสาม
สองสามค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วเปิดทางนิดนึงนะระวังล้มนะครับระวังล้มนะครับ
ถอยแล้วค่ะ
นายคะนายคะนายคะ เอ่อรบกวนนายไปดูคนเกาะกระสอบทรายหน่อยได้ไหมคะเกาะกระสอบทรายเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มีผัดข้าวด้วยค่ะเขาเตรียมรออยู่อะค่ะ
ที่ไหนอีกแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หรอมันจุดเดียวกันนะพี่ขึ้นกลับมาไหม
แป๊บนึงครับ
ไม่ค่ะ ตอนแรก
คือแบบ